ดูหนุ่มน้อยและสาวอวบของเราเป็นอะไรกัน วุ่นวายอะไรกันวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดู <laughs> เว้ยเว้ยเว้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> ดูเด็กดื้อ มามี อุ้ยอุ้ยเป็นอะไรกัน แม่ฟ้า ไม่นะ พากันรังแกอะไรคุณลุงมาตัดหญ้า เออ ใครเริ่มก่อนสายฟ้าหรือน้องโชคมงคลฮะ ใครเริ่มก่อนวะ ใครเริ่มก่อนวะ มามี อาละวาดอะไรเอ่ย มีคนดื้อ มีคนดื้อสองคนแม่และลูกคนดื้อดูยายคำดาวหันหน้ามองมาเลย เด็กดื้อ <laughs> ต่อไป เออ <laughs> ต่อไปจับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยอย่าดึงนะลูกอย่าดึงแม่ฟ้าอย่าดึง ดูสวักดิแม่ <laughs> ท่าสวักมือ โอ้โอ้ป้าป้า ไอ มือเด็กนะไม่ใช่มือผู้ใหญ่ มือเด็กนะมือเด็กนะเอ้ยหงอยเลยเออมาทางนี้สิลูกไม่ต้อง โอ้ยนี่ค่ะผมเป็นอะไรแม่ เออ มามีนี่เกิน ยื่นมือไปให้เขาดึง <laughs> ดูแม่ฟ้าแม่ดูดู มีคนดื้อหนึ่งคนเนอะ